Alligator กัดแล้วครับ
อยู่แล้ว alligator นะครับปลาช่อนตรงนี้เบ็ดสามโอนะครับ ไม่ต้องทำอะไร นะนี่ครับ alligator พุ่งเข้าใส่ นะครับ กบยาง เบ็ดสามโอนะครับ ตัวใหม่อู้ปลาช่อนไซส์สวยอ้วนตับ นะครับนะนะนี่นะ alligator นะครับเบ็ดสามโอนะครับนี่ ก็ดูนะครับโดนไปสบายเลยนะครับ อย่างนี้นะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ alligator นะครับนี่ ไม่โดน ไม่โดนเบ็ดนะครับ alligator ปัก มามามา เนี่ยโซนเนี้ย ตีหาป่าด้วยนะ ตรงป่านี้ก็กัด นี่ตามนี่เห็นไหม เฮ้ยตาม เอาลูกเอาลูก ไม่กัดหรอปัก ย้ำ ตีเลย อยู่แล้วนิเกเตอร์ อยู่แล้ว นี่ครับปลาช่อนไซแว้นก็โดน โอ้ไม่แว้นนะเนี่ย นะ แต้มที่สองในนิเกเตอร์นะครับนี่กับหมายบัวนะครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับนี่นิเกเตอร์นะครับกบยางรุ่นใหม่นะครับ ไม่โดน ไม่อยู่อือ อะไรเนี่ยสามโอไม่อยู่ Alligator อยู่แล้วนี่ครับนี่แน่ เอาให้มันลอยๆกันมันเลย นะ Alligator นะครับเบ็ดสามโอ นะครับนานานี่ ใส่ขนาดนี้ก็เจอกันสิครับฝากผลงานด้วยนะครับ อยู่แล้วนะครับ Alligator นี่ครับเบ็ดสามโอ นี่มีตัวเป็นโดนนะครับนะนะ Alligator เบ็ดสามโอ นะครับนี่ กับปลาช่อนนะครับ นะ แต้มที่สี่แล้วนะครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับ Alligator นะครับ แล้วขอบคุณนะครับอุปกรณ์ทำเหยื่อปลอมจากบิ๊กวันลัวนะครับแล้วก็วูฟนะครับสนับสนุนค่ายกบหลุดเพชรบุรีมาตลอดนะครับสองค่ายนี้ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ หมด ฝ่าวิ่งออกมาจากกี้นะ นี่ชอยเลย ถุงนั่นน่ะอยู่นู่นใช่ไหม ตีล้อชอย นั่นแหละเหมาะ ตีแล้วเดินไปเรื่อยๆเลยวักเดี๋ยวตาม อยู่แล้ว นี่ครับ โอ้โหไซ แน่นอน alligator alligator นะครับเบ็ดสามโอ นี่ครับ อือหือ ขอบอกนะครับเตรียมย้ำนะครับเตรียมย้ำมามานี่มานี่มานี่ มานี่เตรียมย้ำนะครับ alligator เบ็ดสามโอนะครับนะนะ นะน้องปักชูชูปลาให้ดูหน่อยสิ โอ้โห นี่อุปกรณ์พร้อมนะครับโอ้โหเบ็ดสามโอด้วย
โอ้นะครับ
โอ้โห alligator นะครับเตรียมย้ำวิ่งชาร์จออกชายป่าเลย นะ นี่แต้มที่เท่าไหร่ที่ห้า
เป็นที่ห้าครับ
alligator นะครับแต้มที่ห้าละ อ้าว ยังไงเนี่ยดูนะครับเบ็ดสามโอ
ห้ามใช้มือเด็ดขาดนะครับ
นี่นะ นี่นะครับ alligator นะครับก็โอเคดูนะครับลงมือต่ำหน่อยไม่เห็นหน้าอ่านี่นะครับฝากด้วยนะครับ alligator เบ็ดสามโอนะครับตัวนี้ ตัวใหม่ล่าสุดอีกแล้ว นะ ก็ขอขอบคุณนะครับ นี่บิ๊กวันลัวนะครับอุปกรณ์ทำเหยื่อปลอมทั้งหมดนะครับแล้วก็วูฟนะครับวูฟ นะครับไม่ว่าลอกคันสายนะครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับ อยู่แล้วครับ เก้ามม นะครับกบยางเบ็ดสามโอ อยู่แล้วนี่นะครับ กับปลาช่อนไซส์ใช้ได้เลยนะครับเก้ามมนะครับตัวนี้ หนังกลับเบ็ดสามโอนะครับนะนะก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ดันดัน อย่าไม่กัดอย่าไม่กัด มาดูหรือไงว่าเหยื่ออะไร อยู่แล้วลิเกตอยู่แล้วนะครับ alligator เบ็ดสองโอเอาสามโอ นะ โอ้โหเล่น คันแทบหลุดมือนะครับ alligator เบ็ดสามโอนะครับ เจอกัน นะกับ ปลาช่อนนะครับไซส์ใช้ได้เลย นะกัดเป็นโดนนะครับไม่ต้องกลัว นี่ alligator เบ็ดสามโอนะครับนะนะ เล่นของใหญ่ใจต้องถึงครับ บอกได้เลยเล่นของใหญ่ใจต้องถึงนะ กัดเป็นโดนนะครับ นี่ครับ alligator นะครับเบ็ดสามโอนะดู นะไม่ต้องทำอะไรกัดแล้ววัดสวนได้เลยนะครับฝากผลงานด้วยนะครับ ดันแล้วดัน กัดไหม อุ้ยไม่กัด โอ้ ดัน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  อยู่แล้ว alligator เป็นสามโอนะครับ อยู่แล้ว alligator เบ็ดสามโอนี่ครับ นะ นี่ครับกับปลาช่อนใช้ใช้ได้เลยนะครับ เบ็ดสามโออุ้ยหลุดพอดีนะครับนี่ นะหลุดพอดีไซส์สวยนะครับไซส์สวย นี่โอ้โหงานตึบเบ็ดสามโอด้วยนะครับนะนะก็ฝากผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกัน อือหือ ดันนะละ ดันไม่เอาต่อด้วยนะ ตีอู้ไม่โดนเหรอ อืม อัดเข้ามา ลากมาดิอย่าผ่อน ลากมา เหนื่อยดิ ลากมาลากมา โอ้โหตัวไหนเนี่ย โอ้โหเก้ามมอีกแล้ว ลงน้ำปุ๊บกัดตูม ดูดิดูไซส์ดิ ไซส์ปลาอยู่ไหน
ไซส์สองขีด
โอ้ไม่ธรรมดานะน่ะโอมิดเลย โอ้ยนี่ขนาด เบ็ดสามโอนะ
โอ้ยสามโอเลยเนี่ย
อือหือ
อืม ผมมิดเลยนะครับนี่
ปัก อืม
นี่นะครับเก้ามมนะครับ
นี่อะไรนะ
เก้ามมครับนี่เต็มปากไปเลย
อือหือ นั่น
ลงน้ำกัดเลยนะครับฝากผลงานด้วยนะครับ
อืมกับหมายดูนะดูหมาย บัวอย่างเงี้ยนะครับเป็นเหยื่ออะไรที่ต้องเหยื่อประเภทแบบลุย
<laughs> ต้องลุยครับ
เออเก็บเบ็ดได้ดี
ใช่ไม่งั้นหมดโอกาส
อืม
พูดกันตรงๆใช้งานสุดยอดครับผม
อืม นี่ อ่ะโอเคเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับ
ฝากงานด้วยนะครับ ครับ
กัดแล้วครับ โดนแล้วครับผมปลาไม่หลุดอีกแล้วไม่หลุดนะครับปลาช่อน วี สอง นะครับผม เหยื่อยางตัวใหม่ค่ายกบกระโดดเพชรบุรีนะครับ กับปลาช่อนไซส์โอ้โห อุ้ยหลุดพอดีนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ไซส์สวยนะครับผม ปลาช่อน วี สอง นะครับค่ายกบกระโดดเพชรบุรีนะครับเป็นเหยื่อยางตัวใหม่นะครับผม นี่นะครับปลาช่อน ไซส์ดีเลยนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับผม เหยื่อยางค่ายกบกระโดดเพชรบุรีนะครับ นี่นะครับผม ปลาไซส์สวยนะครับไซส์โอเคแล้วนะครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับ ผลงานนะครับปลาช่อน วี สอง นะครับผม กับปลาช่อนไซส์ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสองใบลิ่วนะครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับ